สวัสดีครับวันนี้นะครับก็มารีวิวร้านพิซซ่ากับ เอฟ ซี พิซซ่าเฮาส์อยู่ที่หน้าโรตัสนะครับโรตัส โกเฟสนะครับผมอยู่ในเมืองกาฬสินธุ์นะครับเนี่ยนะครับโอ้โหถนนกลางเมืองเลยนะครับตรงข้ามทางเข้าพลาซ่าใหม่เนี่ยนะครับผมพอดี เอฟ ซี ทักมาบอกให้มารีวิวให้จะเลี้ยงพิซซ่าวันนี้อันพิซซ่ายี่นี่มันเป็นอันพิซซ่าแบบพี่พี่เฮ็ดเองเลยบ่
แม่นจ้า
อ๋อเฮ็ดเองวิธีการเฮ็ดพิซซ่าอันพิซซ่าอ๋อร้านนี้มันมีจักไส้ครับมีทั้งอันได้เอาไหนไงขายราคาเท่าไหร่ครับนี่บอกท่านผู้ชมฟังเนี่ย
นี่ ไอ เลขหกเก้ากลางแปดเก้าใหญ่ร้อยสี่เก้าจ้า
โอ้ราคามันถือก็ในห้างตัวนี่
แมนค่ะ
ปกติ ถือก็ในห้างอยู่ด้วยครับท่านผู้ชมครับพอซื้ออยู่ครับผมอันนี้พอดีใส่ลูกชิ้นเป็นนั่นไหมครับพี่นี่
แมนค่ะนะห้าว่าเอียนค่ะ
โอ้ผมไม่เคยซื้อกินจักเทียเลยเอาวงตรงรถอันพอดีใส่ซีดน้ำคอมครับท่านผู้ชมครับอยู่นี่เลขกันหกสิบเก้าบาทเพิ่มซีดยี่สิบบาทแม่นบ่พี่
แมนค่ะ
กลางคอไส้กลางกับประมาณแปดสิบเก้าบาทแล้วเพิ่มซีดสามสิบบาทครับนะครับไส้ใหญ่นี่ร้อยสี่สิบเก้าบาทนะครับเพิ่มซีดสี่สิบบาทด้วยเนี่ยอืมเห็นมาทักไปทางอันเฟซทางหยังผมมาละว่ามารีวิวให้แน่ว่าสั่นก็เลยว่าโอ้ยบ่มีคลิปเดสิลงก็ลองถ่ายลงมากันหน้าคลิปนี่ว่าสั่นเด้
จ้ะ
<laughs> อันนี้หยังครับก็ขาวนี่
ไอชีสจ้ะ
ชีสโอ้เออเปิดขายนี่ก็จะเพิ่นกันมาเซาทีเพิ่นเปิดด้วยครับ
แมนแมนค่ะ
อืม
สามปีแล้ว
อ๋อสามปีแล้ว
แมนค่ะ
ตะกี้ผมมันขี่รถผ่านมาแถวนี้เนาะผมก็เห็นอยู่แต่ผมไม่เคยมาซื้อกินดอกบัดนี้เขาเตาอบแต่บัดนี้
แมนค่ะ
โอ้
รอประมาณสิบนาที
รอประมาณสิบนาทีครับท่านผู้ชมครับเออ <laughs> เขาท่าเขาท่าโอ้นี่ครับป้ายครับเป็นนี่ครับป้ายเป็นออสปารีสนี่ก็มีหลายรสครับพิซซ่านี่นะครับแต่ก็ราคาพอซื้ออยู่นะครับราคาถูกกว่าในห้างนะครับถูกกว่าในห้างนะครับเห็นแกขายนี่มานานแล้วเหรอแต่ว่ายังไม่เคยมาซื้อกินสักที <laughs> นะครับครับอ่าโอ้รอประมาณสิบกว่านาทีอ่ะโอเคครับ หลังจากหลังจากเอาออกจากเตาอบแล้ว
แอคทาก็
นะครับ
หันมาผมนะครับ เพราะเพราะไปกับเอฟซีเนี่ย
ขอบคุณครับ
เออวันไหนช่องหน้าเขาจะให้แดงไหนวะ
อ๋อเต้แม่นบ่ โอ้ยขี่ไล่แท้ว่ากล้าออกกล้องนะ <laughs> แต่ขอถ่ายรูปคือขอถ่ายดีแต่ว่า
เอาไปไปไทยเนาะ
เออ อ่าครับ นี่ครับ อืม นี่แหละครับ ที่ประมาณนี้ครับที่ซื้อน้ำเป็นมันก็จะแถมประมาณนี้ครับแม่นนะพี่
แมนค่ะ
ครับแถมประมาณนี้ พิซซ่าอันนี้เกียร์ก้อนซ้ำนี่ ก้อนซ้ำนี่นะครับราคาประมาณเท่าไหร่บาทพี่
แปดสิบเก้าบาท
อันนี้แปดสิบเก้ามั้งอ๋อแสดงว่าเป็นไส้กลางตัวนี้
อันนี้ใส่กลางค่ะใส่ใหญ่ร้อยสี่เก้า
นี่อันนี้เป็นไส้ใหญ่ครับไส้ใหญ่อ๋ออันนี้ไส้กลางอันนี้ไส้เล็ก
ค่ะอันเล็กหกเก้า
อ๋อ ประมาณนี้เนาะ บาทนี้ ผมจะซิมเลยบ่นี่
ซิมเลยค่ะ
ซิมนี่เขาเขาบ่ได้ใส่ตัวมีดตัดนะบ่
ตัดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ
อะ
ชิมเลย
ซิมเลย
แม่นค่ะ
บ่ได้ใส่มีดตัด
บอบอ
อ๋อครับโอเคครับ โอเคเดี๋ยวนะครับอ่าโอเค ครับผม นะซิมลองมือครับท่านผู้ชม แต้วแต้ว โอ้ ใส่หวดใส่เฮีย <laughs> นะครับเอาลองเบิ่ง
ชีสยืด
แบบแซ่บบ่ครับเหมือนเหมือนกันไหมโอ้ใส่ยืดเหรอ อืม อืม ใส่เลยเลยครับอืมผมอยู่ครับ เขาซื้อกินนะครับ ครับคือแบบว่า ราคาถูกกว่ามาอืมใส่ได้เลย มันธรรมดาเลย ต้องแซ่บทั้งราคาถูกกว่า ถือก็ในห่างครับราคาถูกก็ในห่าง ผมอยู่ในห่างซ้ำๆนี่มันสิราคาเป็นร้อยมั้งพี่
น่าจะเริ่มต้นร้อยกว่าบาทนะคะ
ครับแต่ว่ามาซื้อกินที่นี่ดีกว่าคุ้มกว่า บอกตรงนะครับ มันมีเบอร์โทรพี่บอกท่านผู้ชมเนี่ย
มีมีค่ะไอ้ อยู่ป้ายเลยค่ะ
โทรมาได้ครับถ้าใครมาไม่เป็น ถ้าใครเข้ามาในเมืองกาฬสินธุ์เนี่ย โทรมาก็อยากจะสั่งซื้อกินที่ร้านนี้ จะได้รู้ว่าอยู่ที่ไหนโทรมาที่ศูนย์เก้าแปดได้นะครับ ห้าสองสี่หกสามศูนย์ศูนย์ โทรมาครับ อาจจะช่วยกัน โฆษณาช่วยร้านพี่เขา <laughs> อย่างเงี้ยอร่อยจริงๆครับกรอบดี อืมกรอบนอกนุ่มใน ใช้ได้ มาลองมาชิมดูเลยจะรู้เดี๋ยวผมว่าผมพูดเล่นไม่ใช่นะ ครับอร่อยครับ กรอบนอกนุ่มใน อันนี้สบายที่ว่าอบนี่สบายนี่มันเพิ่งจะได้พอดีแล้วมั้งซ้ำนี่มั้ง
แม่นค่ะ
โอ้ ครับ อืม อร่อยมาก พิซซ่า